ຮັກກັນມາຕັ້ງດົນ ແລະທົນຈະມາທຸກຢ່າງ ເພາະຂ້ອຍນັ້ນບໍ່ຢາກຫ່າງເຈົ້າໄປ ຕໍ່ໃຫ້ເຈັບສ່ຳໃດ
สวัสดีค่ะสำบายดี สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งสปปลาวนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมา Reaction เพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเพลงใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือเพลงขอเวลารักษาหัวใจนั่นเองค่ะ เป็นเพลงของอ่าน้องกู๊ดนะคะ GX2 featuring กับน้องแห้ว VVK นั่นเองค่ะ ซึ่งเอาไปลงช่องของพี่โสภณานั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าใครเป็นนางเอกมิวสิกพระเอกมิวสิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกเขยไซหม้อนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนานั่นเองค่ะ บรรยากาศฝั่งสปปลาวของเรานะคะ บรรยากาศดีๆเลยค่ะ ดนตรีเพราะๆนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครเป็นพระเอกนางเอกมิวสิกค่ะนี่
ຮັກກັນມາຕັ້ງດົນ
เป็นน้อง
ແລະ ທົນ ຈະມາ ທຸກ ຢ່າງ
ฟ้านะคะนี่เป็นเน็ตไอดอลเลยนะคะดังมากๆเลยค่ะแล้วก็
ເພາະ ຂ້ອຍ ນັ້ນບໍ່ ຢາກ ຫ່າງ ເຈົ້າ ໄ ປ
เจอน้องใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ บิ๊กป้อมนั่นเองค่ะ บิ๊กป้อมเป็นพระเอกมิวสิกนะคะนะคะ
ຕໍ່ໃຫ້ເຈັບ ສ່ຳໃດ
นะคะ ก็เป็นความรักแบบ
ກໍ ຍັງ ຕ້ອງເກັບ ມັນໄວ້
วัยรุ่นน่ารักน่ารักนะคะ
ບໍ່ ຍອມ ເວົ້າ ອອກໄປ
หวานหวานซึ้งซึ้ง เหน็บดอกไม้ให้กันด้วยนะคะ
ຈົນເຖິງ ວັນ ນີ ້ ຂ້ອຍ ເຈັບ ຈົນ ຂາດໃຈ ເມື່ອຮູ້ວ່າ ເຈົ້າຮັກຄົນ
นี่น่ารักมากเลยค่ะ อุ๊ย หนุนตักกันด้วย
ໃໝ່ ຖິ້ມ ຄວາມຊົງ ຈຳຂອງ ເຮົາ ໄວ້
พัดพัดพัดให้กันนะคะ
ເຮັດໃຫ້ ນ້ຳຕາຂ້ອຍ ລິນ
เป็นความทรงจำดีๆนะคะ
ໄຫຼ
ทำให้เรานึกถึงใครบางคนได้นะคะ
ເຈັບ ນີ້ ຂ້ອຍ ທົນບໍ່ໄຫວ
โอ้ทำไมอ่ะโอ้ย
ເຈົ້າ ເຮັດໃຫ້ ຂ້ອຍ ບາດ ໃຈ
เขามาหวานกันต่อหน้าเลย
ຢູ່ ຢ່າງນີ້ ເລື້ອຍໆໄປ
ดูซิว่าใครเนี่ยที่มาแย่ง
ໂອ ້
คนรักของบิ๊กป้อมไปนะคะ
ເຈັບ ເທ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
ື່ອນີ້ ຂ້ອຍ ຂໍ ຈົດຈຳມັນເອົາໄວ້
อ๋อเป็นบิ๊กใหญ่นั่นเอง
ຈົດຈຳ ໄວ້ໃນໃຈ
อ๋อ
ບໍ່ໃຫ້ຜູ້ໃດ
แบบหัวใจบิ๊กป้อมแทบสลายเลยนะคะ
ເຂົ້າ ມາ ອີ ກ
นะคะ เขาก็ย้อนกลับไปนะ
ຢ້ານ ຕ້ອງເສ
เล่นกีตาร์กันท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนาเลยค่ะ
ຍໃຈ ຕ້ອງ ເຈີຄວາມ ຫ່າງ ໄກ ຂໍເວລາຮັກສາຫົວໃຈ
ขอเวลารักษาหัวใจหน่อยนะคะ เจ็บมากๆเลยเนาะ มีคนแย่งคนรักของเราไปนะคะ ไม่มีแรงเลยนะคะเนี่ยแบบความหวังมันพังทลายลงไปเนาะ ก็จะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะว่าความทรงจำระหว่างคนรักเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ข้อยเจ็บจนขาดใจ เมื่อหัวเจ้ามักคนใหม่ถิ่มความทรงจำของเฮาไว้เฮ็ดให้น้ำตาข้อยยิ่งไหล
เจ็บจนขาดใจเนาะเพราะเขาไปมีรักใหม่นั่นเองค่ะ
เจ็บนี้ข้อยทนบ่ไหวเจ้าเฮ็ดให้ข้อยบาดใจ
เจ็บมันต้องใช้เวลารักษาหัวใจนะคะ
อยู่อย่างนี้เรื่อยๆไป
นี่น้องแห้วนะคะน้องแห้ว
โอ
VVK นั่นเอง้ค่ะ
ฮักที่ข้อยให้ไปเจ้าเห็นมันเป็นเพียงดอกไม้
เป็นความรักที่สวยงามนะคะ
ที่เก็บมันเอามาปะไว้แล้วให้มันนั้นเหี่ยวไป
บรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกเนาะ
บ่มีเลย ความห่วงใย
นี่นะคะเล่นกันสนุกสนานเนาะ
และบ่มีเลยความใส่ใจโอ้โอ้โอ้ No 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 เจ็บเทื่อนี้ข้อยขอจดจำมันเอาไว้
ดนตรีเพราะๆนะคะ ลองหลับตาแล้วใช้หูฟังใช้ใจฟังนะคะก็เพราะมากๆค่ะ
จดจำมันใส่ใจบ่ให้ผู้ใดเข้ามาอีก ย่านต้องเสี
ค่ะแต่ว่าเราเก็บความรู้สึกดีๆของเราเอาไว้ดีกว่าค่ะ
ยใจ ต้องเจอความห่างไกล ขอเวลารักษาหัวใจ เจ็บเทื่อนี้ข้อยขอจดจำมันเอาไว้
เจ็บนิดนึงไม่เป็นไรเนาะเราก็ค่อยๆรักษาแผลใจของเราไปค่ะ
จดจำไว้ในใจบ่ให้ผู้ใด
โอ้ยน่าสงสารจังเลยเขามาจูจีจูจีกัน
เข้ามาอีก ย่านต้องเส
ต่อหน้าต่อตาเลยีเนาะ
ยใจ ต้องเจอความห่างไกล
ความหวังนี่พังทลายเลยนะคะเนาะ
ขอเวลาหักษาหัวใจ
ขอเวลารักษาแผลใจหน่อยนะคะ อุ๊ยมีจุ๊บหน้าผากด้วยนี่นะคะก็เป็นบทเพลงช้าๆซึ้งๆนะคะแต่ว่าแอบเศร้านิดนึงนะคะนี่นะคะก็เป็นเพลงใหม่เลยนะคะเนาะขอเวลารักษาหัวใจนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงขอเวลารักษาหัวใจนั่นเองค่ะเป็นเพลงที่ร้องโดยน้องกู๊ดนะคะ GX2 featuring กับน้องแห้ว VVK นั่นเองค่ะเพลงนี้นะคะก็ทำให้เรารู้นะคะว่าความรักเนี่ยมันมีความทรงจำดีๆนะคะมันก็มีทั้งความรักที่ผิดหวังแล้วก็สมหวังนั่นเองค่ะแต่ว่าความรักก็ยังเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะคะถึงแม้ว่าเราผิดหวังนะคะเวลาก็จะช่วยรักษาหัวใจของเราได้นั่นเองค่ะนี่นะคะเดี๋ยวคราวหน้านะคะเมย์ก็จะมา reaction เพลงให้เพื่อนๆอีกนะคะใครอยากให้เมย์นะคะ reaction เพลงอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งปิ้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 งไว้ให้เมย์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดี
ฮักกันมาตั้งดน และทนจะมาทุกอย่าง